โอ้ แต่เราก็สงสัยอัดคลิปเอาปัญญาไหนเอาเงินไทย โอ้ แต่เราก็สงสัยอัดคลิปเอาปัญญาไหนเอาเงินไทยมาฉีกเล่นโห เจอแล้ว แบงก์ก๊อปปี้ โอ้พวกนี้เร็วจริง ก็ว่าอยู่มันจะปัญญาไหนเอาเงินไทยมาฉีกเล่น มาเผาเล่น แบงก์ ก๊อปปี้ล้วนๆเลยนะครับก๊อปปี้ล้วนๆ ก๊อปหมดอะขึ้นชื่อว่าเขมรอะ ก๊อปทุกอย่าง ดู ไม่ภูมิใจในตัวเองสักอย่างก๊อปคนอื่นไปหมด เร็วจริง โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่